เป็นงานมากลูก ยิ้มยิ้ม
แต่หน้าคุณพ่อนี่ยิ้มยิ้มกว่าคุณลูกแล้วนะ
เอามาให้คากิ
โอ้
ลูกพ่อลูกพ่อแจ็คกับแม่ใบหม่อนค่ะ
โห
ลูกมีหนึ่งล้าน
โอ้โห
นะคะ
เป็นงานมากลูก
จะไปไหนคะ
ไปเยี่ยมคากิค่ะเมื่อวานถูกหวย
อุ้ย รู้
คากิ
น่ารักจังเลยอ่ะน่ารักมากเลยอ่ะได้แม่
ได้แม่ครับ ยิ้มหวานโอ้หาวหาวโอเคโอเค
คุณพ่อรู้สึกไงคะคุณพ่อ
คุณพ่อภูมิใจครับได้ลูกได้ลูกหน้าตาดีเหมือนแม่
วันนี้พี่ทรายมีอะไรมารับขวัญหลานคะ
เมื่อวานฉันถูกหวยค่ะ นี
โอ้ยอุ้ยเอาแล้ว
่ เอามาให้คากิ
โอ้
ลูกพ่อลูกพ่อแจ็คกับแม่ใบหม่อนค่ะ
โห
ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ มาดามฟินได้พรีเซนเตอร์ที่เด็กที่สุดแล้วนะคะ กี่กี่วันนะเธอหกวัน
อุ้ย
นี่เลยค่ะนี่น้องคา
ว้าว
มองให้คากิเลยครับแม่
กิค่ะ นี่
คากิ
คากิลูกนี่หนึ่งล้าน
โอ้โห
นะคะคาบช้อนเงินช้อนทองมาเลยค่ะ
โอ้อันนี้คือก้อนเลยค่ะ
พี่สายอวยพรหน่อยครับ
เป็นก้อนเงินเลยค่ะ
นี่
ผมลืมตาตอนแรกหลับ ตอนแรกหลับคากิ
เร็วเอาคากิเงินล้านลูก
เอามองแล้ว
เป็นงานนะคากิ
กระพริบตากระพริบตา
คากิ เห็นไหมลูก
อืม
แจ๊ค
อืมแต่หน้าคุณพ่อนี่ยิ้มยิ้มกว่าคุณลูกแล้วนะ
เขารู้เรื่องนะเมื่อกี้หลับอยู่เอาเงินวาง
นี่ครับนี่ครับนี่ครับมองมองมอง
ลืมตาเหมือนไอ้แจ๊คเลย
มองเงินมองเงิน เป็นงานมากลูก ยิ้ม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 แล้วคากิยิ้ม
ยิ้มด้วยเลย
พ่อยิ้มกว่าคากิอีก
นี่ค่ะ เอาค่าตัวพรีเซนเตอร์นะคะ มาให้น้องคากินะคะ ลูกพ่อแจ็คกับแม่ใบหม่อนนะคะน่ารักมาก
เดี๋ยวนะครับถามพี่สายหนึ่งนะครับว่าในพรีเซนเตอร์มาดามฟินคือคากิ
เอาไปเลยค่ะ
อายุน้อยสุด
อายุน้อยที่สุดค่ะหกวัน นี่หนึ่งล้านบาทนะคะ
สดๆค่ะ